ทุกอย่าง ทุกอย่างที่เขาทำให้แม่ได้ทำให้น้องได้ก็ทำให้ทุกอย่าง ห้าปีที่ผ่านมาที่สู้มาด้วยกันก็ พี่ๆน้องๆลูกสะใภ้สู้มาด้วยกันตลอดก็คุณแม่เพิ่งกลับไปจากบ้านนะ กลับกลับบ้านอยู่กับพี่แม่ พอรู้ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันหลังๆก็มาทุกเดือนเลยลูกครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่วันที่สิบสี่เนาะเจ๊เนาะเขาร้องเพลงให้แม่ฟังด้วยวันที่สิบสี่
มาแล้วแก้วตา
เออมาเร็วแก้วตา วันนั้นเขาก็ไม่สบายมากนะแต่ว่า มาจะกลับบ้านแล้วพอดีก็ร้องเพลงให้แม่ฟัง ไม่รู้วันนั้นธรรมดาก็พูด ลิ้นเต็มปากนะแต่วันนั้นร้องเพลงเสียงเสียงชัดเลย
ชัด
เหมือนก็ร้องเพลงครั้งสุดท้าย ให้กำลังใจกันทุกครั้งบอกว่าสู้ๆเขาบอกเขาจะสู้ เขาก็ท้อนะลูกแต่เขาบอกว่าเขาจะสู้เขาจะหายให้ได้ เผื่อลูกเผื่อแม่เผื่อเมีย เขาบอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน ก็แม่ก็ ท้อไม่รู้จะท้อยังไง
ก็ยอมรับว่าท้อ
แต่ก็ต้องสู้ ต้องให้กำลังใจ นี่ตอนนี้ ก็ยัง ยังอยากจะให้เขาสู้นะแต่เขา ไม่สู้แล้ว ลูกสะใภ้โทรไปบอก ตอนตอนกลางคืนนะจิเจนะ ว่าจะส่งเขาไปจุฬาบอกว่าเอาเลยจะส่งก็ส่ง แต่นึกในใจว่าบอกลูกสะใภ้ว่าเขาจะไหวแล้วเจ๊เจ๊ บอกลูกสะใภ้ว่าเขายังไหวอยู่พอตอนมากลับวันที่สิบสี่ ดูเขาจะไม่มีแรงเลยจะไม่ไหวแล้วนะ ตอนเขาโทรไปนะลูก โทรไปตอนนั้น ยังไม่ได้หลับนะเพราะว่านอนไม่ก็หลับ เป็นห่วงเขา พอเขาโทรเสร็จก็ ลูกสาวอีกคนหนึ่งก็โทรหารถตู้ ตามที่จริงจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วจะบินมาตอนเย็นอันนี้
มันมันมีเซนส์ประมาณไหนอะแม่ทำไมเรา
โทรโทรบอกโทรบอกลูกสะใภ้ว่าเขาจะส่งไป โรงพยาบาลที่จุฬาแล้วแม่ก็บอกว่าจะไหวเหรอลูก พอมารู้แล้วว่าเขาไม่ไหวแล้ว
เรารู้สึกแบบนั้นแล้ว
จ้ะ แม่รู้ว่าไม่ไหวแล้วก็คิดถึงเขาว่าแหละ ว่าจะไปแล้วดับเตรียมของเรียบร้อยมาแล้ว ก็ตอนเย็นวันนี้จะบินขึ้นมา
ไม้ได้บอกอะไรกับเขาไหม
บอกว่าให้เขาหลับให้สบายนะลูกจะไม่เจ็บไม่อะไรแล้ว ลูกสะใภ้เหรอลูกลูกสะใภ้เหมือนลูกเองนั่นแหละลูก รักเขามาก เขาทำทุกอย่างเขาทำให้ทุกอย่างเลย เหมือนเหมือนเหมือนลูกที่เกิดมาเองเลย เขาทำให้แฟนทำให้ เขาทำให้ทุกอย่าง ไม่ให้นอนสกปรกเตรียมไว้แล้วลูก เตรียม
เตรียมเตรียมใจไว้ตั้งแต่
เพราะว่าเห็นแล้วว่าอาการเขา หนักบอกลูกสาวคนโตว่าพี่ก็ไม่ไหวแล้วนะก็อยากบอกเขาว่า ให้เขาหลับให้สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงลูกไม่ต้องเป็นห่วงเมีย ครอบครัวช่วยช่วยกันได้